ทีมงาน ตนจุดจัดจุดจัดเลยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมพายางเมืองตลาดครับตลาดบ้านด่าน นี่ครับก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเฮาเพิ่นขามมาเพิ่นก็มาตลาดนี่แหละครับ มาตลาดนี่แหละครับมาซื้อสิ่งซื้อของซื้อของอยู่ของกิน ก็มีบักม่วงบักแตงบักพร้าว บักม่วง นี่ครับ ก็มาฮอดเพิ่นก็มาเดินตลาดมากินก๋วยเตี๋ยว มากินเฝอ นี่ครับ นี่เพิ่นก็ว่านั่งกินอยู่นี่เต้ก็ได้ของเขามานำพร้อม
โอ้ยมา ละน้องลูกมาเที่ยว
เออพากันมาเที่ยว
กับเขามา
เออ กับเขามากิน สบายดี เอ้ย คือจำมั่มแต่ละเออคือสมบูรณ์แต่เออ โอ้ย สมบูรณ์หลายสมบูรณ์หลาย ถือกระตา ได้ทั้งแนวกินเนาะ เออเออ เออมันเผา
แต่ถามหาว่าบ่มา
เออมาอยู่มาสวยเนี่ยจักหน่อย มาสวยเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้
เก็บผักกัน
เออ
ไปกูน่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นรูปหล่อวัยรุ่นรูปหล่อรูปหล่อขนาดเลย วัยรุ่นรูปหล่อ
ไป ไปไปจะได้ที่บ้านจะมีจักว่าเดี๋ยวจะไปสอข่อยปะนั่น เอาก็เพิ่นมีซื้อในหันนอกก็ตกไป ไอ้สัตว์ เห็นมาก็ได้เออ
ไป
น่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กำลังเอียงเรือเขา
หรอหรือว่าเป่าเมื่อบ้า
โอ้
เตรียมใหม่แล้วเนาะ
รู้สึกว่าน้ำขึ้นอีกบ่ เอ้ารู้สึกว่าน้ำขึ้นได้นี่เนาะแม่นบ่ อาทิตย์ก่อนนั่นคือจังน้ำอยู่บกเลิกหนึ่ง
เป่ามาเพิ่นเอาเพิ่นนี้มา
โอ้ น้ำโขงก็มีมือขึ้นมือลงคือกันบ่ว่ามันน้ำทะเลเอาโลด เออเอาเอา ในกระตาออกมาแล้วหันนี่ เออมันมีใหม่อยู่
แล้วจะว่า จะว่าออกมันบิดก่อนนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆว่าใจเย็นๆว่าซั่น ใจเย็นคือน้ำลวกไก่ <laughs> ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่
นี่นะ
อืม มาอาทิตย์ก่อนคือจังใหม่ตัวนั้นเขินน้ำอยู่
มีหมักย่างมีปูมีป่า
เอ้าขืนประธานนี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆดองแดงดองแดงเลย
หมูแม่นะหายก็พี่ก็จะมาเปลี่ยนให้เรา
เอ้ย
เราหนัง
เอ้ย นิดหน่อยนี่ ผมมีขนมมาแจกมื้อนี้ฟ้าวหลาย เออ นั่น ถือกระตา ในยังในกระตา
อะไรมีบอกอย่างเสย
อีหยังนอน อีหยังในกระตานางหน่อยปลาแห้ง ได้ปลาแห้งมาพร้อม ได้ปลาแห้ง ได้ปลาแห้ง ห่าน ห่านก็สิเป็นเขียดแห้งเนาะ เขียดแห้งบ่
เมื่อจะกินแต่ว่า
เออเขียดแห้ง เขียดแห้งปลาแห้ง เออ
เพิ่นไปป่าไป
ฝากไปกรุงเทพบ่ ปลาเมื่อกรุงเทพโอ้ย ไปพาน้องขึ้นไปบืน <laughs> บืนบืน
มันมีหินอยู่นี่เด้
ยาง หน่อย มาเรือน้อย
ข้าวก็มีเนื้อป่า
นี่ครับเพิ่นก็มาทั้งเรือน้อยเรือใหญ่ พูน ในกระสอบอีกยังแล้วมาพุ่น อืม ในกระสอบอีกยังเนาะ กระสอบเสื้อผ้าสิพากันไปจังใด ลงมาใต้ มาแต่บ้านได้ มาแต่บ้านสุระ อืม อืม
ข่อยมา ถือเครื่องถือของประจำ
เออ นี่ บ่จักกระติกบ่จักอันถาดถาดไข่ ถาดไข่ นี่ครับเรือกำลังเข้ามานี่น่าจะเป็นเรือเที่ยวครับเป็นเรือเที่ยว มาแต่บ้านใหม่มีสัมพันธ์ บ้านใหม่มีสัมพันธ์ เป็นเรือเที่ยวเป็นเรือโดยสารครับเป็นเรือแล่นระยะไกลครับ นี่แล่นไปหอดนี่ครับ นี่ครับซ่อมไปข้างหน้าจะเป็นบ้านใหม่ครับนี่เพิ่นจะแล่นไปหอดนี่ครับ นี่ครับก็มีอีกลำหนึ่งเข้ามาครับ เรือบ้านใหม่มีสัมพันธ์ เป็นเรือเที่ยว เพิ่นก็จะข้ามมา ซื้อสิ่งซื้อของ หาซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วก็ข้ามเมื่อ
เสีย
นี่ครับ กะเข้ามาเรื่อยๆเพิ่นก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับทั้งเรือส่วนตัวทั้งเรือโดยสาร นี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็กำลังจะเริ่มเข้ามาครับ กำลังจะเข้ามา อ่า นี่ฟังเสียงสังกะสีหากันคากๆ สังกะสีหากันคากคาก นะครับลำนี้มาค่อนข้างจะหลายในจักหน่อยหนึ่ง เป็นเศร้า เป็นเศร้าเศร้ากลัวกับ บ่เศร้ากับสามสิบ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับค่อนข้างที่จะหลายอยู่ด้วยครับ คันถ้าเพิ่นมา เรือลำหนึ่งลำหนึ่งกับบรรทุกคนได้หลายครับได้หลายก็รถ ได้หลายก็รถบ้านเฮาครับรถบ้านเฮาบรรทุกได้สิบ เอ็ดถึงสิบสองคน แต่ว่าเรือเพิ่นนี่ ได้เป็นเศร้าครับพี่น้อง ได้เป็นเศร้าได้เป็นยี่สิบ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่บ้านใด อีหยังล่ะหั่น อีหยังอยู่ในกระตา เขียดโอ้ยเขียด เขียดอยู่ในกระตาเราได้เขากองเขามานำพร้อม เออ อีหยังกระปูเขียด โอ้ยเขียดกับกระปู กระปูก็มี
ขอทางหน่อยจ้ะสิเอารถไปถิง
อ่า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  เอาจะเอารถไปถิ่มแล้ว <laughs> จะเอารถไปถิ่ม เออ เออ อืม จากใดยังตัวยังอยู่ในกระตา
อะไร
<laughs>
ใช้เกิบถึงเบื่อ
อืม ฟังนี่แม่ยายเรา ถือเป็นคนเฒ่า ถือเป็นคนเฒ่า เอาเอาเอา เออ อืม
เมาจะได้ผู้ยากกับยาผู้ดึงเสือกก็กะ
เออ มัน
เมากะอังบ่
เกือบ เกือบบ่มานำเนาะ เกือบมันบ่อยากมานำ เออ บ่อยากมานำก็ถือเอาตัวประธานนี่ เออ
มันคือตีกันด้วย ตลาดนี่มาเรื่องกันไหน
นะครับ กะเข้ามาอีกหนึ่งลำ นี่ครับกะเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่าได้เวลาแล้วครับได้เวลา ช่วงนี้ละเพิ่นเดินทางมาฮอดมาถึง นี่ หน่อยๆต้นจอด <laughs> หน่อยๆต้นจอด <laughs> เก่งหลาย ยิ้มยำยำเลยสาวหน่อย เออ นะครับบางลำเพิ่นก็จะใส่หวดบางลำก็ใส่กระดุงกระเบียนก็แล้วแต่เด้อครับ นี่ครับ ลำนั้นใส่ หวดมา เต็มลำเรือคือกันนะเต็มทั้งหน้าเต็มทั้งหลังทั้งกลางใส่คน นี่ครับเพิ่นก็ จุดเนอะต้นจุดจัดจุดจัดมาหอด มาหอดก็เตือนจุดจัดจุดจัด แอนเตือนจุดจัดจุดจัด อ่า กำลังลุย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 เข้ามา อ่าก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดจักหน่อยครับ ค่อนข้างที่จะเข้ายากจักหน่อยหนึ่งอ่า เรือลำมาหอดก้อนก็ ก็มาต้องมาแยกมามาแยกมาแหวกออกลำมาหอดก้อนให้ลำมาที่หลังเขาครับ อ่า นั่นครับ แผนกหาบก็เริ่มหาบคือเก่า เริ่มหาบเริ่มค้นเริ่ม เริ่มค้นเริ่มค้อน นี่ครับ
เออแล้วอยู่นี่ เออนี่ละ
เอาหัวแสกเอาหัวแหวกเข้ามาเลย
ไม่ย่างสวัสดีจ้ามึงไว้กูย่างกูก็ย่าง
เออคนดันซอยครับ ก็ใส่คนดันซอยในจักหน่อยหนึ่งเอ้ย นี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศในการเดินทาง เดินทางทางเรือ นี่ครับเพิ่นก็จะลงจากเรือลำนั้นก็มาเหยียบเรือลำนี้ขามมาครับ ก็ขามมาเรื่อยๆครับ
เออมาหนีมึงก็จะมาหนี
นี่ครับผู้ใดหวด เริ่มหวดได้หวดก็เริ่มถือหวดถือหยังขึ้นมา เอองัดออกงัดออก
เอาลองนี่บ่หัน
อืม กว่าจะเอาเขาได้ครับเรือ
มีแต่เป้าหลายอ่ะ
กว่าจะเอาเขาได้ อ่า เอาเริ่มแล้วครับ เริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มเข้าที่เข้าทางก็เริ่มเข้าที่เข้าทางก็เริ่ม ย่างเริ่มมาเริ่มลง ข้ามจากเรือลำนั้นก็มาเรือลำนี้ นี่ครับ นี่ครับเรือลำหนึ่งลำหนึ่งกับบรรทุกเรือบรรจุคน ได้หลายเด้อครับ เอ้า คล่องแคล่วขนาดเลย <laughs> เออ อืม ทีมงาน ตนจุดจัดจุดจัดเลยเนาะ นี่ครับ ลำนี้ก็น่าจะเป็นลำสุดท้ายแล้วครับของ ของเรือเรือบ้านครับแต่ว่าเรือเที่ยวก็จะมีเรื่อยๆครับ ตามที่ผมเคยมาลำนี้เพิ่นก็อาจจะมาช้าเนี่ยครับ เป็นลำสุดท้าย เป็นลำสุดท้ายของเป็นลำสุดท้ายของเรือบ้านครับ เป็นเรือบ้านแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ้านใดครับ นี่ครับก็คนก็บ่หลายเด้อครับลำนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกโอ้ ขนาดว่าวัวหลายครับ <laughs> ขนาดว่าวัวหลายก็ยี่สิบกว่าผลเด้อครับ ยี่สิบกว่า นี่ครับยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าคนผลเด้อครับพี่น้อง
คนล่างหลายคนเงียบนี่คนบอกคนล่างหลาย ล่างหลายใช่บ่ได้มาบ่จ้ะบ่บ่บ่
อ่า พอมาฮอดแล้วก็ข้ามเรือปุ๊บปั๊บโลดครับ ข้ามเรือปุ๊บปั๊บ พร้อมที่จะขึ้นฝั่งแล้วครับ นี่ครับ อืม อืม อืมข้ามเรือ <laughs> แน่นอนหลาย <laughs> ข้ามเรือยัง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  นี่แหละครับ เป็นท่าเรือธรรมชาติ ท่าเรือธรรมชาตินี่ก็การขึ้นการลงก็ แบบนี้แหละครับก็แบบเป็นธรรมชาติ ก็ค่อนข้างจะ ลำบากแน่ ก็ จะใช้คำว่าลำบากก็บ่แม่นดอกครับ มันก็ เรื่องเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติคือว่า นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งตลาดครับ ตลาดบ้านด่าน นี่ครับก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเฮาเพิ่นข้ามมาเพิ่นก็มาตลาดนี่แหละครับ มาตลาดนี่แหละครับ มาซื้อสิ่งซื้อของซื้อของอยู่ของกิน ก็มีบักม่วงบักแตงบักพร้าว บักม่วง นี่ครับ ก็มาฮอดเพิ่นก็มาเดินตลาดมากินก๋วยเตี๋ยว มากินเฝอ นี่ครับ นี่เพิ่นก็มานั่งกินอยู่นี่เต็มนี่ครับนี่ครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเฝอ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับ พาย่างเบิ่งย่างชมเก็บภาพบรรยากาศในตลาดบ้านด่านครับ นี่ครับพี่น้องฝั่งสปปลาวเฮาเพิ่นเดินทางมา นี่ครับเพิ่นก็มากิน ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวมากินเฝอ นี่ครับ นี่แหละครับก็ คือตลาดทั่วๆไปนี่แหละครับเพิ่นก็มีพริกมีพริกมีบักฮุง มีพริกสดพริกแห้งมะเขือเทศมะ ฮุงหอม พริก มะม่วงซี่นี่ครับก็มีทั่วๆไปครับเป็น ร้านเสื้อผ้าอาภรณ์ครับก็เป็นตลาดทั่วไปครับ นี่ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีพวกต้นไม้ครับเป็นต้นไม้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงต้นมะเขียบต้นมะกอก นี่ครับก็มีขายทั่วไปแหละครับเป็นตลาดทั่วไปครับเพิ่นเอามาครับเพิ่นเอามาแต่ฝั่งนั้นเพิ่นก็มาว่างขาย เพิ่นมาว่างขายตาม ตลาดแนวนะครับเป็นพวกปลาพวกปลาพวกหนังพวก หนังพวกผักหวานแนวนี้ครับ นี่ครับสินค้ามาจากฝั่งสปป.ลาวครับ นี่เป็นสินค้าบ้านเฮาครับเป็นสินค้าบ้านเราเป็นพวกผัก เป็นพวกผักพวกในถั่วดิน เป็นพวกบักพริกหมักเขือหมักม่วงหมักส้ม นี่ครับ ส่วนมากพี่น้องฟังทางฟังนะเพิ่นก็จะมาซื้อพวก ผลไม้แบบนี้แหละครับ